สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำรัฐบาลทุกสูตรครับมาสรุปให้ท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่งสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาครับ ปี หกแปด ก็จะมาเริ่มจากสูตรหลักสิบล่างก่อนครับ หลักสิบล่าง งวดที่ผ่านมาหลุดครับ แต่ว่าได้หลักสิบบนก็คือ แปด ออก แปดแปด งวดนี้หลักสิบล่างมีสามมีเก้าศูนย์สามครับ ตามกันต่อครับสำหรับสูตรนี้ ก็เพิ่งหลุดไปงวดเดียวเนี่ยครับถือเข้ามายาวนานมาราธอนเหมือนกัน แต่ก็ได้ สามตัวนี้มาได้ทั้งสิบล่างสิบบนครับ เลขสามตัวนี้ ก็เอาไปเป็นแนวทางได้ครับ ต่อไปครับก็จะเป็นสูตร เลขหกตัวครับก็คือสูตรนี้ เพราะว่างวดที่ผ่านมานั่นสูตรนี้ก็ถือว่าเข้าครับ ก็เข้าไปที่ศูนย์หก เลขหกตัวครับจับวินครับสูตรนี้เป็นชุดวิน สองตัวล่างงวดนี้ก็หกตัวเหมือนเดิมครับ ให้เด่นสามกับเก้าเพราะว่าหลักสิบล่างมี เก้าศูนย์สามฉะนั้นก็จะมีสามกับเก้านะครับ อันนี้ผมจับคู่ไว้ให้ชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ท่านก็จับเอาตัวอื่นได้ครับ สำหรับชุดล่าง ก็มาได้ทั้งล่างทั้งบนครับบางครั้งก็มาทั้งบนทั้งล่าง อย่างงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ศูนย์หก สำหรับชุดล่าง แล้วก็จะมีชุดล่างอีกสูตรหนึ่งครับ อันนี้ถือว่ามาล่าง มาทั้งบนทั้งล่างครับ ต่อไปครับ ก็คือสูตรนี้ อันนี้คือชุดสองตัวล่างเลยครับ อันนี้เข้ามาแล้ว สามงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ และให้ให้ท่านสังเกตดูเลขสามตัวนี่จะมาสองตัวบนอยู่คู่หนึ่ง งวดนี้ยังไม่มางวดที่สองนี่มาครับมาสองเจ็ดเพราะเลขออกสองสองเจ็ดแล้วเลข สองคู่ข้างบนเนี่ย มาสองตัวล่างคู่หนึ่งครับ เนี่ยครับเริ่มจากสามหกออกสามหก แปดห้าก็แปดห้า ศูนย์หกก็ออกศูนย์หกนะครับมีเลขอยู่แค่สองสองสองคู่ ก็เวลาเราเล่นเราก็เล่นกลับตัวเลขด้วยครับ สำหรับแนวทางสองตัวล่าง งวดนี้ก็ให้ห้ากับแปดแล้วก็เจ็ดหนึ่งก็ผมก็กลับตัวให้เรียบร้อยครับถ้ามาก็จะมาคู่หนึ่งสำหรับชุดล่าง ตรงนี้ไม่แน่ครับอาจจะมาบนก็ได้ เพราะงวดที่ผ่านมาเขาเข้าไปที่แปดแปดตรงนี้ งวดนี้ได้สี่ศูนย์หนึ่ง ก็แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ผมว่าสูตรนี้ น่าลุ้นที่สุดครับได้ทั้งบนทั้งล่างเลย เราลุ้นสองฝั่งนี่ครับ ลุ้นห้าแปดแปดห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ต่อไปครับก็จะเป็นเลข ชุดนี้ครับ สูตรเลขวิ่งตัวนี้งวดที่ผ่านมาให้วิ่งห้าไม่มาครับ แต่ว่าเลขสามตัวนี้จะมีเลขบนอยู่ตัวหนึ่งเท่ากับว่าแปดมาเขาออกที่แปดแปด งวดนี้ก็ ชนกันที่เลขหนึ่งครับ ชนที่เลขหนึ่ง สามตัวนี้จะมาตัวหนึ่งครับข้างบนมีสี่หนึ่งแปดสามตัวนี้มาตัวหนึ่งครับ ข้างบน แล้วงวดนี้ผมให้วิ่งสามตัวคือวิ่งสี่ วิ่งหนึ่งวิ่งเจ็ดตรงนี้ได้เลขเจ็ดกับสี่ งวดที่ผ่านมาได้ห้ากับศูนย์ก็ออกศูนย์หก งวดนี้ก็มีเจ็ดกับสี่ ส่วนตัวสุดท้ายเลขแปดก็ออกแปดแปดงวดนี้ได้เลขหนึ่งครับก็เท่ากับว่าชนกันที่เลขหนึ่ง มีหนึ่งมีเจ็ดครับสำหรับสูตรนี้ ต่อไปครับก็จะเป็นสูตร เลขท้ายสามตัวสองครั้งครับ งวดที่ผ่านมาเขาหลุดแต่ว่าเลขเขาออกสามแปดแปดคืออยู่ในในกลุ่มนี่แหละ ออกไปที่สามแปดแปดตรงนี้ งวดนี้ผมก็เลยเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดสองหกเพราะว่าเลขมันออกแบบนี้ออกเลขสามเหลี่ยม ก็เลยเป็นเจ็ดสองหก นอกจากนั้นก็ตามเดิมครับ มีอยู่สี่ชุด ก็จะมีสามสองเจ็ด สามสองเก้า สามเก้าเจ็ดแล้วก็สามเก้าเก้า เลขกลุ่มนี้ มักจะมาเลขท้ายสามตัวสองครั้งหรือหรือไม่ก็ข้างหน้าครับเพราะเลขมันออกเบิ้ลแบบนี้ แล้วก็เจ็ดสองหก งวดนี้เจ็ดกับหกมาข้างบนแน่นอนครับสองตัวนี่มาตัวหนึ่ง ข้างบนมีเจ็ดกับหก เจ็ดมาแน่นอนครับข้างบน ต่อไปครับ ก็จะเป็นสูตร สี่ตัวมาสองตัวครับ ก็คือสูตรนี้ ถ้าเข้าอีกงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่งวดที่สี่ สำหรับสูตรนี้สี่ตัวมาสองตัว ก็แคปหน้าจอไว้ครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือสูตรเลขวิ่ง ตัวเดียวครับ นี่ครับ สูตรนี้นี่ เลขสามตัวเนี่ย บางครั้งก็มาสองตัวครับ บางทีก็มาตัวหนึ่ง แต่ว่าเท่าที่ทำมานี่จะอยู่ข้างล่างตลอด สามก็ออกสามหก แปดก็ออกแปดเจ็ด ให้เน้นตัวข้างล่างครับ แปดเจ็ด แปดห้า ศูนย์หก งวดนี้สี่ครับ แต่สามตัวเนี่ยมาได้ตัวใดตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวข้างล่างนี่จะเน้นตัวข้างล่างครับ ก็คือเลขสี่ แต่สามตัวเนี่ยมาได้ตัวหนึ่งครับ บางครั้งก็มาสองตัว สำหรับ รัฐบาลไทยเราครับ เอาไปเป็นแนวทางครับ ต่อไปครับก็จะเป็นชุดสรุปครับ ก็คือนี่ครับสรุปแนวทางรัฐบาลงวดประจำที่สิบหก เดือนห้าปีหกแปดอันนี้สามตัวบนครับ สองตัวบน แล้วก็สองตัวล่าง บนให้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดครับสำหรับล่างผมให้สามตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์สาม ถ้าลูดให้ลูดเลขเจ็ดเลยครับข้างบน ลูดเจ็ดเม็ดเดียวครับข้างบน แต่ถ้าใครชอบหนึ่งก็ลูดหนึ่งก็ลูดทั้งสองตัวครับก็ก็หนึ่งกับเจ็ด ก็นำแนวทางรัฐบาลมา สรุปให้ท่านครบทุกสูตรครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ เอ่อยังยังมีอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรร้อยมาลัย สูตรนี้เดี๋ยวท่านจะถาม ว่าสูตรร้อยมาลัยงวดนี้ได้เลขอะไร เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นผมให้วิ่งสามก็คือสูตรนี้ครับ เดี๋ยวจะมีคนถามหาอีก เพราะงวดที่ผ่านมานั่น วิ่งสามก็คือออกหลักร้อยก็คือสามแปดแปดแต่ว่าศูนย์หกอยู่ในเลขหกตัว ตรงนี้ก็มาหก เลขสามตัวเนี่ยมา มาบนล่างได้ตัวหนึ่งครับ อันนี้มาสองก็ออกสองเจ็ด ตัวนี้หกออกศูนย์หกงวดนี้ได้หกสามศูนย์ครับ อันนี้เลขหกตัวแล้วงวดนี้ ผมให้วิ่งหนึ่งครับ สำหรับสูตรร้อยมาลัยสูตรนี้ ก็แคปหน้าจอไว้ดูครับเอาไปเป็นแนวทางครับ ก็สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดครับ และอันนี้ก็คือชุดสรุป ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับขอบคุณครับ